นั่นว่าแล้ว
โอ้โห นี่ช่วงบ่ายเมื่อวาน จากที่มันเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวชุมชนหลังวัดกองแก้วซอยเพชรหึงที่ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการไฟเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบต.บางยอพร้อมกับรถน้ำ3คันครับแล้วก็ยังมีรถดับเพลิงของอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยอีก6คันเร่งเข้าไปฉีดน้ำดับไฟช่วยเหลือเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วดูครับมันเป็นชุมชนแล้วก็ซอยคับแคบมากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ30นาทีเพลิงก็สงบนะครับหลังจากที่เพลิงสงบมีคนได้รับบาดเจ็บ1คนก็คือนายอนุชิตศรีภักดีอายุ25ปีที่เป็นชาวบ้านเข้าไปช่วยดับไฟถูกเศษกระเบื้องเนี่ยบาดที่ฝ่าเท้าข้างขวาเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยก็ให้การปฐมพยาบาลความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้บ้านต้นเพลิงเสียหายหมดทั้งหลังนะครับแล้วก็มีบ้านอีก2หลังด้วยกันคุณผู้ชมที่ได้รับความเสียหายบางส่วนตำรวจตอนนี้ปิดกั้นพื้นที่แล้วดูฮะโอ้โห
อืม
เรียกว่าวอดหมดเลยเสียหายหมดไม่เหลือจริงๆตำรวจก็ปิดกั้นที่เกิดเหตุแล้วก็ประสานกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ใช่ โอ้โหขนาดเราไม่ใช่เจ้าของบ้านเรายังใจหายเลยนะมันไปหมดจริงๆนี่เจ้าของบ้านค่ะคุณมานพนะคะนั่งเศร้าแบบนี้เลยอ่ะคือเขาบอกก่อนหน้านี้เขาเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวไว้อุ่นข้าวไว้ไงแล้วจากนั้นก็ออกไปทำธุระนอกบ้านนะคะแล้วออกไปทำงานได้ไม่นานอ่ะกลุ่มควันลอยขึ้นมาเลยเขาก็ไม่คิดว่าเอ้าที่บ้านเขามันจะเกิดเหตุไฟไหม้แบบนี้ไม่คิดว่าควันนั้นมาจากบ้านเขาด้วยนะคะแต่ทีนี้เพื่อความสบายใจไงเห็นท่าไม่ดีปั่นจักรยานย้อนกลับมาดูเอาไฟไหม้บ้านเขาซุดเลยค่ะฟังดูค่ะ
จริง
ผมไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อ
ผมไปทำงานผมออกไปแป๊บเดียว มันมีแค่
อืม
หม้อไฟฟ้าเสียบข้าวไว้
อืม
เป็นยาม
อืมอ๋อแล้วหุงข้าวไว้เหรอครับ
ผมก็เสียบข้าวอุ่นไว้แล้วก็ใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้
อ๋ออุ่นข้าว อ๋อ
ผมเข้ามาชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็ออกไป
ครับ แล้วไงต่อครับ
ผมไปได้ยากผมเห็นควันมันขึ้นผมนึกว่าไม่ใช่ที่บ้านขี่มาดู
อืม อืมตอนที่ออกไปนี่ออกไปไหนอ่ะ
ผมไปทำไดหญ้าครับตรงเนี้ย
อ๋อไปไดหญ้าอ๋อในสวนเนี่ยนะ
สวนตรง เนี่ยป่าตรงติดกับวัดเนี่ย
เออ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 ครับครับพอเห็นควันเราก็เลยเข้ามาดูอีกทีใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่แน่ใจเนาะเออพอเข้ามาแล้วเราเห็นอะไรบ้างครับ
เข้ามาก็เห็นควันไม่หมดเลย
อืมเป็นบ้านเราเอง อืมแล้วในบ้านมีใครอยู่บ้างไหมอะตอนนั้น
มีผมกับแฟนอยู่แฟนอยู่อีกห้องแฟนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
คุณผู้ชมเนี่ยตั้งคำถามกันเยอะมากเลยนะครับว่าเอ๊ะไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าใช้หม้อถูกๆหรือเปล่าที่มันมีแบบไม่ตัดไฟเนี่ยหมดทั้งหลังเลยแล้วคุณผู้ชมถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ห้ามอุ่นข้าวเหรออุ่นได้นะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อืม
ปลั๊กไฟไหมมันได้คุณภาพหรือเปล่าทั้งตัวหม้อหุงข้าวเองที่มีการใช้อายุการใช้งานมานานแล้วไหมหรือปลั๊กไฟที่มีการเสียบอุ่นข้าวอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ทีนี้นะครับคุณสมปองรัศมีทัศน์นายกอบต.บางยอก็บอกว่าประสานเนี่ยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รับแจ้งนะครับเดี๋ยววันนี้นายอำเภอพร้อมกับกิ่งกาชาดจะนำเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือชาวบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางด้านของนายกอบต.ก็บอกแบบนี้นะครับเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินระบบท่อประปาที่เอาเป็นท่อแห้งเอาไว้ใช้สำหรับดับเพลิงถ้าหากมันเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าถึงชุมชนพื้นที่ที่มันคับแคบพื้นที่จำกัดได้จะช่วยได้ทันท่วงทีแล้วดูดิฮะมันมีทางแคบมากเลยอะ
อืม
ได้แค่นี้รถดับเพลิงเข้าไม่ได้จริงๆนะครับแล้วเขาก็บอกเลยฮะฝากไปถึงบ้านเรือนที่อยู่ติดกันหลายๆหลังนะเนี่ยถ้าหากถังดับเพลิงมีไม่เพียงพอแจ้งไปยังหน่วยงานแจ้งที่ตนเองก็ได้จะให้เจ้าหน้าที่เอามาติดตั้งแล้วก็จะทดสอบเตรียมความพร้อมให้ใช้งานได้อยู่เสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม หลายคนก็สงสัยกันเนาะคุณจอร์ดี้ยังบอกเลยบอกไม่กล้าอุ่นข้าวเลยเห็นภาพแบบนี้
ครับ อุ่นได้อุ่นได้แต่ต้องดูเรื่องของปลั๊กไฟ นะคะว่ามันเก่าไหมมันชำรุดไหมหม้อหุงข้าวเราเป็นยังไงบ้าง
เขาบอก บางครั้งเนี่ยการเดินปลั๊กไฟในบ้านเราเป็น10 ปีแล้วอันนี้ก็ควรเปลี่ยนเหมือนกันนะบางจุด
ใช่
เนาะเรามองไม่เห็นอะ
เรียกว่าใช้ลืมอ่ะบางทีจริงไหม
แต่จะเปลี่ยนมาบางครั้งก็บอกว่าเรื่องใหญ่อีก
จริง
คนละครึ่งเขาก็ไม่ได้ช่วยออกอีกนะค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ